นะครับ ลงมือทำสำคัญที่สุด take action สำคัญที่สุดนะครับ ผมเปิดบริษัทโจดอยมาเนี่ย ผมสร้างคนมาเยอะมากศิษย์ผมนะครับ สามารถเรียนแล้วก็สอบ certificate ได้มากมายนะครับ อ่ะสวัสดีครับ ใครเข้ามาทักทายกันนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับ คิดบวกคิดดีลงมือทำเสมอ take action สำคัญที่สุด หลายศาสตร์หลายตำราเนี่ยเขาสอนให้เรามีสมาธินะครับทำสมาธิ แล้วก็ขอร้องขอสุดท้ายคือลงมือทำ มันไม่มีอะไรที่จะได้มาแบบฟรีๆนะ ทุกอย่างต้องออกแรงลงมือทำนะครับ ต่อให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าช่วยคุณยังไงนะครับ แต่คุณก็ต้องลงมือทำด้วย ไม่ใช่ว่าแบมืออย่างเดียวนะครับ take action สำคัญที่สุด ลงมือทำสำคัญที่สุด เพราะนั้น ลงมือทำทันที take action now เยี่ยมครับ สุดท้ายขออวยพรทุกคนนะครับ โชคดีนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ happy โชคดีมีความสุข ขอบคุณเสมอ จงสำนึกรู้คุณเสมอ ขอบคุณเสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเสมอ ลงมือทำ เยี่ยม โชคดีมีความสุขครับทุกคน ทักทายกันได้อยู่นะครับ